พาเดินเล่นไม่เอาแม่ด้วยนะ
Let's go.
โกโก้
เป็นไงหลานรัก
เลือกหลานรัก แนนนี่ เลือกหลานรัก แนนนี่คนใหม่นะคะของดีออนเขา happy เลย
ไม่ไปจะหาใครแล้วไม่มาหาใครแล้ว นี่ bye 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 ใคร bye bye
ไปไหนไปไหนดี
โอ้ยหนูจะให้พี่เจมส์พาเดินเล่นไม่เอาแม่ด้วยนะ
Let's go. โกโก้ เป็นไงหลานรัก เลือกหลานรัก
แนนนี่คนใหม่นะคะของดีออนเขา happy เลย
ไม่ไปจะหาใครแล้วไม่มาหาใครแล้ว นี่ bye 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 ใคร